แมนซิตี้เครียดแล้วนะคะ เดอ บรอยน์ค่ะอาจจะต้องผ่าตัดและพักยาว สามถึงสี่ เดือน สวัสดีมิตรรักแฟนบอลที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Football Variety คุยแต่บอลค่ะ ก่อนเราจะไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจนะคะ อยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันหน่อยนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ โอกาสทองมาถึงแล้วนะคะ อัลอิตติฮัดค่ะ เอาจริงหวนล่าโมซาลาห์นะคะ อัลอิตติฮัดทีมลูกหนังของซาอุดิอาระเบียสบโอกาสเหมาะต่อการกลับมาทาบทามโมฮัมเหม็ดซาลาห์อีกหนแล้ว หลังสตาร์ทีมชาติอียิปต์ออกท่าทางไม่ปลื้มเจอเก้นคล็อปที่เปลี่ยนเขาออกจากเกมเปิดซีซั่นพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปเสมอกับเชลซีด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะคะ โดยที่อัลอิตติฮัดค่ะ เคยพยายามล่าตัวซาลาห์มาแล้วเมื่อช่วงต้นเดือนนะคะ โดยเสนอค่าตัวให้นักเตะลิเวอร์พูลพิจารณาเป็นจำนวนเงิน หกสิบ ล้านปอนด์ค่ะ และยินดีประเคนค่าแรงให้ดาวยิงไอคุปด้วยราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโรนะคะ ต่อจากนั้นมาไม่นานค่ะ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวของสโมสรจากตะวันออกกลางนะคะ รามี่อัมบาสค่ะ เอเจนต์ของซาร่านะคะ ก็เคยออกโรงยืนยันว่านักเตะในความดูแลไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ค่ะ โดยได้ฝากข้อความเป็นดังนี้นะคะ หากเราคิดจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในปีนี้ เราก็จะไม่ต่อสัญญาเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว โมฮัมเหม็ดยังภักดีต่อลิเวอร์พูลอัมบาสทวิตข้อความไว้นะคะ ถึงอย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ลูดี้กาเลตินะคะ เผยว่าอัลอิตติฮัดค่ะ พร้อมกลับมาตื้อซาร่าอีกคนแล้วนะคะ เพื่อดึงเขาไปจับคู่กับคาริมเบนเซม่าค่ะ และประสานงานกับฟาบินโยอดีตเพื่อนร่วมทีมหงแดงนะคะ หลังเห็นว่าสตาร์แอฟริกันไม่สบอารมณ์ที่โดนคล็อปเปลี่ยนตัวในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด เกมไปบุกเยือนเชลซีให้ฮาวิเอเลียตลงเล่นแทนนะคะ โดยที่ซาร่าก็ได้ออกอาการกระฟัดกระเฟียดการตัดสินใจของเจ้านายชาวเยอรมันค่ะ อย่างเห็นได้ชัดถึงขนาดที่ว่าถอดผ้าพันข้อมือทั้งสองข้าง ขว้างทิ้งลงกับพื้นนะคะ ช่วงผละออกจากสนามโดยก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาสามารถแอสซิสต์ให้หลุยส์ดิอาซพังประตูนำเจ้าถิ่นได้ แถมมีโอกาสสอยตาข่ายด้วยตัวเองเช่นกันทั้งลูกล้ำหน้าและลูกที่ซัดบอลไปชนคานอย่างน่าเสียดาย อัลอิตติฮัดค่ะ ทาบทามซาร่าและลิเวอร์พูลเพื่อสอบถามโอกาสการย้ายทีมของเขานะคะ อันนี้คือสิ่งที่กาเลติทวิตเตอร์เอาไว้ โมซาร่านะคะ เคารพสโมสรของเขาอย่างเต็มที่ เขาจะปล่อยให้ลิเวอร์พูลตัดสินใจอย่างมีอิสระ มันขึ้นอยู่กับทีมแล้วค่ะในตอนนี้ การเจรจานะคะ เริ่มต้นแล้วค่ะ ทั้งนี้นะคะ สตาร์วัย สามสิบเอ็ด ปี มีสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพั พันยี่สิบห้า และได้ค่าแรงสูงที่สุดในสโมสร โดยซีซั่นก่อนเขายิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้ สิบเก้า ลูกและ สิบสอง แอสซิสต์ค่ะ แม้จะไม่อาจพาทีมคว้าโควต้าลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกได้ก็ตาม ถัดมานะคะ แรงมากค่ะ เป๊ป กวาร์ดิโอลาพ่นประโยคเดือดใส่แมนยูก่อนนำแมนซิตี้ลุยซูเปอร์คัพค่ะ เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกโรงแซะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนนำเรือใบสีฟ้าปะทะเซบีย่าในศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพคืนนี้นะคะ ความเคลื่อนไหวก่อนที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไปพบกับเซบีย่าในศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพในค่ำคืนนี้โดยที่ล่าสุดค่ะ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมเรือใบสีฟ้านะคะ ได้ออกมาแถลงข่าวก่อนเกมค่ะ โดยมีการแซะคู่ปรับร่วมเมืองอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าอ่อน จากเกมที่ปีศาจแดงแพ้เซบีย่าในศึกยูโรปาลีกรอบ แปด ทีมนัดสองเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ โดยเป๊ปเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าผมรู้สึกว่าผมต้องขออภัยในความเย่อหยิ่งของผมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกยกให้เป็นทีมเต็งแชมป์ซูเปอร์คัพ เรามีคุณภาพ แต่แน่นอนว่าเรารู้ว่าเราไม่ใช่ทีมเต็งแชมป์ ผมเห็นเกมเลกสองระหว่างเซบีย่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งยูไนเต็ดอ่อนมากและเซบีย่าแข็งแกร่งมากๆค่ะ เป๊ปได้กล่าวไว้ค่ะ ข่าวต่อมานะคะ อาจจะทำให้แฟนเรือใบสีฟ้าเครียดไปได้หลายคนเลยค่ะ แมนซิตี้เครียดแล้วนะคะ เดอ บรอยน์ค่ะ อาจจะต้องผ่าตัดและพักยาว สามถึงสี่ เดือน งานนี้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงกับกุมขมับค่ะ เมื่อเควิน เดอ บรอยน์มิดฟิลด์คนสำคัญ อาจจะต้องผ่าตัดและพักยาวไปเลยค่ะ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมเรือใบสีฟ้านะคะ ระบุว่าเควิน เดอ บรอยน์กองกลางตัวหลัก ต้องเข้ารับการผ่าตัดซึ่งจะทำให้เขาพลาดลงสนามไปถึง สาม เดือน สำหรับเดอ บรอยน์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ซึ่งแมนซิตี้นะคะ เอาชนะเบอร์ลี่ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามค่ะ เดอ บรอยน์นะคะ ลงเล่นไปเพียง ยี่สิบสาม นาทีเท่านั้น ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง และเป็นมาเตโอโควาซิสนะคะ ที่ลงมาเล่นแทนจนกระทั่งล่าสุดเป๊ปค่ะ ได้ยืนยันว่ามีโอกาสที่เดอ บรอยน์จะต้องเข้ารับการผ่าตัดค่ะ โดยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าการบาดเจ็บของเดอ บรอยน์หนักหนาสำหรับพวกเรามากๆ เราต้องตัดสินใจว่าจะผ่าตัดหรือไม่ ถ้าเขาผ่าตัดก็จะต้องพักฟื้นนานถึง สามถึงสี่ เดือนเลย แต่ในขณะเดียวกันเราต้องมองไปข้างหน้า ทักษะของเดอ บรอยน์เนี่ยไม่สามารถถูกแทนที่ได้ มันเป็นโอกาสสำหรับคนอื่นๆ และผมไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะคว้ามันไว้ค่ะ ยังไงก็ขอให้เดอ บรอยน์ผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ขอขอบคุณมิตรรักแฟนบอลทุกท่านนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังข่าวสารฟุตบอลค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นเช่นไรติดตามได้ทางช่อง สิบสาม อี ที Football Variety คุยแต่บอลนะคะ อย่าลืมเลยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ